มาต่อกันที่การตรวจเยี่ยมกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เมืองผ้าครามกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกนาดีอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกนาดีตำบลแม่นาท่มอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร โดยได้กราบสักการะหลวงพ่อเงินทองดีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านภายในอุโบสถวัดโคกนาดี โดยมีนายอิทธิพลจันทนันท์นายอำเภอโคกศรีสุพรรณ นายประเสริฐลีนาลาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาถมคณะผู้บริหารและชาวบ้านโคกนาดีร่วมให้การต้อนรับพร้อมกับรับชมฟ้อนรำจากกลุ่มแม่บ้านโคกนาดีค่ะ
โดยชาวบ้านโคกนาดีนะครับเป็นชนเผ่า ภูไทยกะตะ ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ สำหรับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกนาดีนี่ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานเมื่อปีพ.ศ. 2550 ปัจจุบันมีสมาชิก 190 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนครัวเรือนในหมู่บ้านมีเงินทุนจำนวน 54,737 บาท โดยเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับมาจากทุนศักดิ์สิทธิ์จำนวน 8,000 บาทและทุนศรัทธาที่ชาวบ้านโคกนาดีร่วมสมทบเข้ากองทุน โดยหมู่บ้านนะครับมีการดำเนินงานกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่องทำให้คนในหมู่บ้านเห็นความสำคัญของกองทุนว่าสามารถป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดได้จริงจึงมีการสมทบทุนศรัทธาเข้ามาในกองทุนอย่างสม่ำเสมอครับ
นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวค่ะว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโคกนาดีมีการบริหารจัดการที่ดีเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน ชาวบ้านในพื้นที่มีการสอดส่องดูแลปัญหาด้านยาเสพติด ส่งเสริมการเล่นกีฬาของเยาวชน จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์มีการรักษาวัฒนธรรมอันดีของคนในท้องถิ่นพร้อมกับการดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง